สวัสดีครับ ร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆ มาแนะนำเช่นเคยครับผม เป็นพระปิดตาปลดหนี้นะครับ ของหลวงปู่หาวัดสักกะวันนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อดำฝังตะกรุดเงินนะครับ ผมแจกศูนย์จองนะครับ หลวงปู่หาท่านก็เป็นพระศักดิ์สิทธิ์นะครับศิษย์สายพระอาจารย์มั่นนะครับ ศึกษาวิชามาจากหลวงพ่อฟั่นนะครับหลวงปู่ฟั่นอาจารโร หลวงพ่อลีวัดอโศการามและอีกหลายท่านนะครับล้วนแล้วแต่เป็นศิษย์นะครับ สายพระอาจารย์มั่นทั้งสิ้นนะครับ ผมสายพระป่านะครับ ผมท่านเป็นพระศักดิ์สิทธิ์นะครับ เคยนิมิตเห็นนะครับกระดูกไดโนเสาร์ก็ตามนั้นเลยนะฮะก็ขุดขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะครับท่านจึงมีสมญานามว่าหลวงปู่ไดโนเสาร์นะครับ ผม พระปิดตาปลดหนี้นะครับ ก็เป็นพระปิดตาที่เรียกลาภเรียกทรัพย์นะครับ พิมพ์ตรงนี้นะครับ พระปิดตาพระควดีนะครับ ผมพระควดีนะครับ ข้างหลังก็โรยผงสบายนะครับ สุภโลภิกขุ หมายเลข 332 นะครับ มีหมายเลขนะครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆพระปิดตาปลดหนี้หลวงปู่หาวัดสักกะวันนะครับ องค์นี้เป็นองค์แจกศูนย์จองนะครับผมแจกศูนย์จองนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ